ซื้อมาลองเมื่อวานนี้ติดใจจัดมาอีกสอง ดูครับ โคตรดี แอลกอฮอล์ 9% เมื่อวานลองไปแล้ว วันนี้ จะมาบอกรสชาติครับ เบียร์ดำครับ โคตรดี คนที่ชอบรสขมนะ จะออกขม หอม ไม่มีรสหวานเลย ใช้ได้ อร่อย โดน